ชาวเน็ตแซะไม่เลิกหนุ่มศรรามเลี้ยงน้องวีจิ2 ขวบกว่า แต่ยังไม่ยอมพูด ต้องบอกเลยว่ามีเรื่องราวให้ติดตามอยู่เสมอสำหรับติ๊กบิ๊กบราเธอร์หรือชื่อปัจจุบันกุ้งพลอยกนิษฐริน อดีตภรรยาของหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ที่ถึงแม้ว่าเลิกรากันไปแล้ว แต่ยังคงมีประเด็นออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก่อนหน้านี้เรียกว่าเป็นประเด็นร้อนแรงเมื่อทางด้านติ๊กได้ออกมาแฉอดีตสามีอย่างหนุ่มศรราม ว่าเลี้ยงลูกไม่ดีพัฒนาการช้า ไม่มีเวลาให้ลูก ก่อนที่ชาวเน็ตเข้ามาแนะกับหนุ่มศรราม ว่าลองให้น้องวีจิไปอยู่กับแม่ หรือให้แม่มาอยู่กับน้องตอนกลางวัน เผื่อน้องจะมีพัฒนาการพูดเร็วขึ้น ซึ่งล่าสุดทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาโพสต์ ภาพน้องวีจิ พร้อมกับข้อความระบุ วันแม่ขอให้บุญรักษาคุ้มครอง วีจิลูกรักของแม่ แม่อยู่ตรงนี้ รอเจอลูกอยู่นะจ๊ะ แม่รักวีจินะลูก ซึ่งต่างมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ ว่าวีจิยังพูดไม่ได้เลยตอนนี้ ซึ่งก็มีชาวเน็ตรายอื่นๆ เข้ามาคอมเมนต์ต่อ แม่อยู่ด้วยป่านนี้ คงคุยจอแล้ว และจริงค่ะ พัฒนาการของลูก เริ่มจากความรักของแม่ นั่นเองล่ะค่ะ